โอเค สวัสดีครับผม NAKSIT RIDER CLUB นะครับ สัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะมาดูรถคันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ หลายช่องนะครับ หลายหลายช่องหลายๆยูทูบเบอร์ก็คงจะเอาไปรีวิวกันเยอะแล้วนะครับ เป็น AFRICA TWIN นะครับที่เพิ่งมาถึงนะครับ แล้วก็ไปจอดในโชว์รูมนะครับของ Big Wing นะครับ ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็จังหวัดต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูราคานะครับ แล้วก็ สำหรับออปชันหรือว่าสเปคเนี่ยผมเคยรีวิวไปเคยแกะสเปคไปรอบหนึ่งแล้วนะครับ สามารถย้อนไปดูวิดีโอได้นะครับ วันนี้เราจะมาดูแค่spec sheet นะครับ แล้วก็เรื่องของราคานะครับว่าเป็นยังไงนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาหรือไม่นะครับ โอเค ในหน้าเว็บของตัว Big Wing นะครับ ก็จะมีหน้าโปรโมตต่างๆนะครับ เราก็ต้องมาเลือกที่ผลิตภัณฑ์นะครับ เขาจะแยกเป็น โหมดของรถต่างๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Touring Adventure Super Sport นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูที่เครือของตัว Adventure นะครับ ซึ่งเป็นตัว Africa Twin ในตัว DCT แล้วกันนะครับ ผมจะไม่พูดถึงตัว MT นะครับ จะเอาตัวท็อปเลยนะฮะจริงๆเขาจะมีมา 2 ราคาด้วยกันนะฮะ ก็คือตัวธรรมดาเนี่ยที่เป็น KMT เนี่ยก็จะประมาณ 559,000 บาทนะครับ ส่วนตัวท็อปสุดก็คือตัว DCT เนี่ยก็จะเป็น 699 นะครับ ซึ่งแพงขึ้นจากตัวเดิมเนี่ยก็พอสมควรนะครับ ตัวเดิมจะอยู่ประมาณ 59 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 6 ต้นๆนะฮะ แต่นี้ ถือเงินเป็น 700,000 บาท ทอนมาแค่ 1,000 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ตัว Africa Twin นะครับ ตามวิดีโอตัวอย่างที่เปิดมาแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำการแกะสเปคไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ขนาดพิกัดมันเพิ่มขึ้นเป็น 1,100 ซีซีนะครับ ตามที่วิดีโอโฆษณาออกมาเลยนะครับ 1,100 ซีซีนะครับ ตัวนี้นะครับ จากตัวเดิมเป็น 900 กว่าซีซีนะครับ ซึ่งผมยังไม่มั่นใจตัวเลขนะครับ ตัวเลขเดิมมันจะเป็น 900 กว่าซีซีนะครับ ยังไม่ถึงขนาดนี้นะ ตัวนี้ก็คือจะไปเทียบรุ่นที่เป็นR1200 เลยนะครับ เป็นของ BMW R1200 เลยนะครับ ซึ่ง CC ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อยู่ในโหมดของ R1200 GS แล้วก็เป็นพวก Multistrada 1200 เลยนะครับ ก็ ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับ ผมมองว่า Africa Twin เนี่ย ลุยแบบลุยได้ไปได้ทางดำก็ได้นะครับ ซึ่งวันนี้ หลายคนก็คงจะเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจในเรื่องราคานะครับ แน่นอนนะครับ เรื่องของราคาของเขาเนี่ย ผมมองว่าในเครือของ Honda มันน่าจะถูกที่สุด ในระดับรถที่เป็น Adventure Touring นะครับ ที่ราคา ที่อยู่ในพิกัดขนาดนี้นะครับ ราคาเขาเสนอมาที่ 699 นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเอาไป 100,000 นะครับ แล้วก็ เอาไป 700,000 นะครับ ทอนมาแค่ 1,000 นะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของอัตรา เงินดาวน์กันนะครับ ว่าเราจะดาวน์เท่าไหร่อะไรยังไง ที่หน้าเว็บเขาก็จะมีบอกเลยนะครับว่า วันนี้เราดาวไปที่ 200,000 นะครับหรือ 30% นะครับ ก็ เอาเป็น 60 งวดแล้วกันนะครับก็จะจ่ายอยู่ประมาณผ่อนชำระอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับในขณะที่คู่แข่งเนี่ยผมมองว่าน่าจะส่งแพงกว่านี้มากๆนะครับเป็นหลักหมื่นกลางๆเลยนะครับ 15,000 บวกลบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW เองหรือว่าเป็น Ducati เองนะซึ่งออปชันนะครับก็ตัวนี้ได้อัปเกรดขึ้นมาหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเกียร์นะครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับคือจะไม่เป็นเกียร์ที่แบบต้องกำคลัตช์นะครับ ถ้าเลือกที่เป็นเกียร์ DCT นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของหน้าจอทัชสกรีนด้วยล้อที่เป็น tubeless ด้วยนะครับแต่เป็น ซี่ลวดอยู่นะครับแต่ว่า เป็น tubeless แล้วนะครับก็เหมือนคู่แข่งเลยนะครับดิสเบรกคู่นะครับแต่ว่า ด้วยทรงของสไตล์เขาเนี่ยก็จะเป็น dual purpose นะครับคือต้องการลุยนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนราคามาตัวเนี้ยผมว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคาสำหรับคนที่มองหารถ touring ที่จะเอาไปลุยด้วยนะครับขี่ทางดำด้วยผจญภัยด้วยหรือขี่ระยะทางไกลๆนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันหน่อยนะครับว่า เป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ แน่นอนนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเป็น Single Overhead Camshaft นะครับ8วาล์วต่อสูบนะครับ Single Overhead Camshaft นะครับ8วาล์วต่อสูบนะครับฟังไม่ผิดนะครับ Parallel Twin นะครับแล้วก็ องศาแคมนะอยู่ที่270นะครับก็คือ มีการทำ balance ลูกสูบ2ลูกสูบนะครับทำมุมองศากันที่270นะครับก็คือขึ้นลงเยื้องๆกันนะครับเสียงก็จะออกมาเหมือนคล้ายๆกับของ Ducati นั่นเองนะครับส่วนปริมาตรกระบอกสูบนะครับตัวปริมาตรกระบอกสูบที่ชัดเจนก็คือ 1,084 cc นะครับอันนี้คือ ปริมาตรกระบอกสูบที่แบบ อัดอยู่ในเครื่องตัวนี้เลยนะครับแต่ 1,100 เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ในการขายหรือการตลาดของเขานั่นเองนะครับ เกียร์นะครับก็เป็นเกียร์ DCT นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ เป็น Dual Clutch Transmission นะครับก็คือเข้าเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ซึ่งมีหลายคลิปที่ทำไปแล้วนะครับว่าเกียร์ตัวนี้มีข้อดีข้อเสียยังไงนะครับอันนี้ไม่พูดถึงแล้วกันนะครับ ในเรื่องของความสูงของเบาะนะครับก็อยู่ที่810ผมมองว่าขับได้ทุกคนนะครับขับได้ทุกคนคือจะเท่า Naked Sport ในตั้งแต่คลาส Middle Class ขึ้นไปจนถึงตัวพันเลยนะครับ เบาะที่ประมาณ800 ถึง 820เนี่ยคนทั่วไปขับได้นะครับ ผู้ชายที่สูงตั้งแต่160 ขึ้นไปนะครับขับได้เลยนะครับ155 อาจจะเขย่งหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่า ถ้า790เนี่ยคือขี่ได้780 790คือขี่ได้แทบทุกคนนะครับ โอเคถ้า810ผมว่ามองว่ารถที่มันเป็น Adventure ขนาดนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงอะไรมากนะครับ แกนโช้คนะครับแกนโช้คนะครับก็เป็นของ Showa นะครับ แล้วก็จะมี เรื่องของ จานดิสนะครับจานดิสล้อหน้าอยู่ที่300มิลนะครับ310มิลนะครับแล้วก็เป็น4ลูกสูบนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น256นะครับก็ ประมาณนี้นะครับส่วนสเปคยางเนี่ยก็ไม่ได้ลงรายละเอียดมาแต่ว่าเราดูจากวิดีโอตัวอย่างอยู่แล้วมันเป็น tubeless อยู่แล้วนะครับ ก็เอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับคนที่อยากได้รถ touring นะครับในพิกัดนี้นะครับ ซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยนะครับ ก็ลอง เข้าไปสอบถามที่ Big Wing ใกล้บ้านท่านดูนะครับเผื่อสนใจนะครับสำหรับคนที่ไม่อยาก เข้าเกียร์นะครับ หรือว่าคนที่ขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตัวเลือกในการตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้NAKSIT Rider Club ก็จะมีเรื่องราวมานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ Stay at home นะครับ ส่วนใหญ่ก็พยายามอย่าออกที่ไหนนะครับ นั่งอยู่ดู YouTube อยู่บ้านนะครับ แล้วก็ ใช้ชีวิตจนกว่าสถานการณ์โควิด -19 จะ คลี่คลายนะครับ เป็นห่วงทุกคนนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้NAKSIT Rider ครับ สวัสดีครับ